สวัสดีครับ ผมเปานะครับ ครับ Piano Tips ของเราในวันนี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่องการเล่นเปียโนนะครับในสไตล์ลาตินนะครับ Cuban music ในที่มือเปียโนส่วนใหญ่จะเรียกว่าการ montuno นั่นเองนะครับว่าการ montuno นะครับมันเล่นยังไงนะครับบนเปียโนนะครับเราต้องรู้อะไรบ้างแล้วก็เวลาเล่นต้องฟังอะไรนะครับก็ก่อนจะไปดูกันก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อไม่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะกดไลค์กันเยอะๆนะฮะกด subscribe แชร์ให้เพื่อนๆดูนั่นเองนะฮะโอเคถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับว่าการเล่นเปียโน montuno นะครับเล่นยังไง ครับสำหรับการเล่นเปียโน montuno นะครับสิ่งที่เราต้องรู้ก่อนเลยก็คือการ montuno นะครับพื้นฐานหลักๆ คือดนตรีคิวบันนะฮะซึ่งดนตรีคิวบันเนี่ยการ montuno จะอยู่บนพื้นฐานของสิ่งที่เรียกว่า Clave นะครับซึ่งก็จะมี Clave ทั้งหมด สอง ประเภทนะครับก็คือ Clave สองสาม กับ Clave สามสองนะครับซึ่งมันก็จะเป็นแบบนี้ครับถ้าเกิดเป็น Clave สองสามนะครับก็จะเป็นเสียงเคาะที่เป็นอย่างนี้ครับ นั่นเองนะครับ อันนี้คือ Clave สองสามนะครับ ส่วน Clave สามสองนะครับ ก็จะเป็นเคาะแบบนี้ครับ นี่มาดูนะครับว่าการ montuno นะครับ มันต่างกันยังไงระหว่างการ montuno บน Clave สองสาม หรือ สามสอง นะครับ ซึ่งการ montuno บน Clave สองสาม นะครับ ก็จะมี rhythm แบบนี้ครับ อืมซึ่งสามารถเพิ่มเติม variation ได้นะ แต่ว่าอาจจะต้องแต่ว่าหลักๆ แล้วจะยึดตาม pattern นี้เป็นหลักนะครับ ก็ลองตบมือตามกันดูก่อนนะครับ ว่าเราคุ้นกับ rhythm แบบนี้หรือเปล่า ลองดูครับ one two three four ปะตุตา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 ตาตุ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 ตาตาตุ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 ตาตาตุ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 ตาตานั่นเองนะครับ อันนี้คือการ montuno ใน Clave สองสามนะครับ ก็อยากให้ฝึกท่องมาด้วยครับ เป็นปังปุปังปุงปังปุงปังปุงปาดัง <coughs> นะครับ ทีนี้บน Clave สามสองนะครับ ก็จะเหมือนกับสลับ groove ของ Clave สองสามนะครับ เอา groove ห้องข้างหลังมาไว้ห้องข้างหน้านั่นเองนะครับ ก็จะได้เป็นประมาณนี้ครับลองดูที่โน้ตปั๊บอ่ะนะครับ ก็สลับ groove กันเฉยๆนะฮะ ซึ่งเวลาเล่นออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ one two three four ปะปุปะปุปะดัตตุตะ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 ดัตุตะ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 ดัตุตะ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 ดัตุตะตุตะนะครับ ก็คือแค่สลับ groove กันเฉยๆ เล่นเหมือนเดิม แต่แค่เหมือนเอาห้องห้องหลังมาไว้ห้องหน้าเอาห้องหน้าไปไว้ห้องหลังนั่นเองนะครับ นี่คือ สาม สอง พอเราเข้าใจ pattern นี้ปุ๊บ เราก็ลองจับ pattern นี้นะครับ มาไว้บนเปียโนนั่นเองนะฮะ อ่ะ ลองมาดูกันนะครับ การ Montuno นะครับเราเอา pattern นี้นะครับมาเล่นบนการ broken chord หรือก็คือเล่นบน arpeggio ของคอร์ดคอร์ดนั้นนะครับซึ่ง chord progression ที่ส่วนใหญ่ที่เราจะเจอบ่อยๆนั่นคือ ทู ไฟว์ วัน นั่นเองนะฮะซึ่งผมจะลองยกตัวอย่างในเพลงอ่า Quando Quando แล้วกันนะครับก็จะเป็นคีย์ F นะฮะคอร์ดก็จะมีตึ๊บอ่า G minor C แล้วก็ F นะครับอาจจะมีส่ง D dog ก่อนเข้า G ด้วยก็ได้นะฮะซึ่งการ Montuno นะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับโน้ตที่เป็นโน้ตปังปุงปังอ่าไอโน้ตปังแรกนะครับปังตุงตังอ่าปังปุงปังปุงปัง ปังปุงปังปุงปังไอตัวปังปังเนี่ยครับส่วนใหญ่แล้วเราจะเล่นในโน้ตที่เป็นโน้ตเซเว่นหรือโน้ต third นั่นเองนะฮะอ่าลองดูครับบนเปียโนก็จะเป็น นะครับคอร์ดแรก G minor นะครับเราก็เล่นที่โน้ตเซเว่นของ G minor ครับคือโน้ต F นะครับส่วนตัวตุงนะครับปังตุง นะครับเราก็สามารถ จะเป็นอย่างนี้นะครับตาม pattern ปั๊บปุ๊บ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 ปั๊บปั๊บนั่นเองนะครับทีนี้พอเปลี่ยนเป็นคอร์ด C นะครับเราก็แค่เลื่อนจากตัว F ที่เป็นเจ็ดของ G นะครับมาเป็น E ที่เป็นสามของ C แล้วข้างในเราก็จับคอร์ดโทนของคอร์ด ซี เซเว่น เลยครับ เห็นไหมครับก็คือ เนี่ยครับ เราก็ได้เป็น Montuno ใน pattern สอง สามแล้วนะครับวิธีเปลี่ยนนะฮะ เห็นไหมครับก็คือเราจะยึด pattern นี้เป็นหลักนะครับส่วนข้างในก็คือเราเล่นคอร์ดโทนนั่นเองนะฮะ ก็เป็นเจ็ดนะครับ โน้ตที่เรา double ที่เรา doubling โน้ตก็เป็นเจ็ดของ G minor พอมันเป็นคอร์ด C แล้วก็เปลี่ยนโน้ตที่ doubling ตรงนี้นะครับให้เป็นโน้ตสามของ C นะครับพอเป็น F แล้วก็เล่นโน้ตเดิมครับโน้ต E เพราะว่ามันเป็นเจ็ดของ F major เซเว่น อยู่แล้วนะครับ พอมาคอร์ด D dog ส่งเข้าไป G เราอาจจะใช้เป็นตัว E flat เพื่อที่เป็น flat ไนน์ก็ได้นะครับส่วนใหญ่แล้วจะ Montuno จะค่อนข้างเล่นที่โน้ตที่เป็น เจ็ดกับสามนะครับหรือว่าอาจจะเป็น root ก็ได้แล้วแต่เลยนะครับนี่คือแล้วแต่ความชอบแล้วก็แล้วแต่ เราฟังแล้วเราชอบแบบไหนเป็นหลักเลยนะกันนะครับอ่ะทีนี้ผมไปลองเล่น Montuno สอง สามในเพลง Quando ให้ฟังดูนะครับแล้วก็ลองลองยึด pattern นี้ดูนะครับป้าปงปัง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 ปัง G minor C F D G minor C F D เห็นไหมครับว่าเราก็ยังเราก็จะเล่น pattern นี้ในคอร์ดที่เรา broken chord ก็คือใน arpeggio ของมันนั่นเองนะครับ ส่วนโน้ตที่เราจะเน้นนะครับก็แล้วแต่ที่ชอบเลยแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ถ้าเกิดเป็น progression ทู ไฟว์ วัน นะฮะเราก็จะเน้นกันที่โน้ตเจ็ดกับสามนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นอาจจะเป็นอ่า one six two five ก็อาจจะเล่น root เลยก็ได้นะครับ หรือว่าข้างหนึ่งเป็น root อ่าข้างหนึ่งเป็น third ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นประสานกันไปในตัวเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ สุดท้ายแล้วคือเราต้องฟังดนตรีลาตินค่อนข้างเยอะนะครับ ลองฟัง Montuno หลาย ๆ แบบเพราะว่ามันมี variation ค่อนข้างเยอะมากนะครับ อ่านอกจาก สอง สาม แล้วก็อย่าลืมซ้อม สาม สอง กันด้วยนะครับ ซึ่งก็จะได้อีกรูปแบบหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมลองเล่น สาม สอง ดูนะครับเดี๋ยวลองฟังกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด See First กับกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ใหม่ก่อนใครเน้อ